เนี่ย ประเด็นคือมันใช้ถ่านกี่ก้อนวะก้อนหนึ่งต่อการเผาใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่
ไม่ได้สังเกตด้วยไง โอ้ไฟลุกโชน มีไม่ครบ พรุ่งนี้ไปมิวเซียม โอ้มันเอาของไปขายแล้วอ่ะ มีคนเก็บของไปแล้ว เอาวีนี่ว่ะ
อ่ะ
<laughs> กูก็นึกว่าคนเก็บของ วีแม่งหลอกกู
คนเก็บของ
วี
ไม่ใช่ Stardew เฮ้ยอะไรวะ
ของ
ก็เนี่ย Stardew
Harvest Moon บอสบอสมานี่
อะไร
เวลาลงเหมืองก็ได้เอาไปกินไง
อะไรอ่ะ โอ้แล้วโยนลงพื้นแล้วก็มาให้เราถือนี่นะโอ้จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
ขนมปัง อยากรู้ไหมเราไปค้นจากถังขยะมา
กูจะอยากกินต่อมันเนี่ย
เฮ้ย